อันนี้ไพลนะคะ ไพล เนาะเราเอามาปลูกอันนี้ก็คือเราก็ทำควบมันก่อน ตัดแต่งกิ่งมันนิดนึงตัดแต่งรากเก่าๆมันออก ถามว่าต้องเอามาทั้งหมดนี่ไหมไม่จำเป็นนะคะเวลาปลูก จริงๆเราตัดแค่นี้ก็ได้ เนี่ยแค่นี้เอง เนาะเพราะว่าหัวเนี่ยเรายังใช้ประโยชน์ได้เราไม่ต้องปลูกทั้งหัววิธีการปลูกเอาแค่นี้ แค่นี้ใส่ไปเลย เนาะอย่างเงี้ยเราเสียดายมันอันที่มันนั่นก็เราก็ไปทำยาได้ นี่อย่างเงี้ย นะคะปลูกไปเลย นี่ ปลูก นะคะ เนาะอ่ะปลูกง่ายปลูกยากไหมนี่ เห็นไหมขอให้ลงมือทำค่ะแค่นี้เองแล้วก็กบเขาเข้าไป กบเข้าไป ไม่ยากเลยเป็นตัวยาตัวหนึ่งที่เราใช้เวลาปวดเมื่อยนะคะเราก็ ใช้ไพลนี่แหละตามพ่อแม่บอกมาเนาะไปทำลูกประคบ ไปทำ หลายๆอย่างนะคะ ไพลเนาะเวลาคลอดลูก แก้ปวดแก้เมื่อย กบกบกบเดี๋ยวเขาจะแทงขึ้นมาเองไม่ต้องกังวลนะคะช่วงนี้หน้าฝน เรามีอันนี้เราปลูกตามแนวคลองไส้ไก่เนาะ พอแนวคลองไส้ไก่เดี๋ยวเราจะปล่อยน้ำเป็นช่วงๆ มันก็จะมีน้ำมาตลอดเวลา ง่ายๆต้องลองนี่ค่ะ กินไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือใบไม้ในนี้ที่เราเอาลงมาเราตัดกิ่งก้านสาขาแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยในห้องร่องเก็บขึ้นไปเลยค่ะ ไม่ต้องกังวล อุ้ยแห้ง ปลูกยากไหมนี่ เห็นไหมขอให้ลงมือทำค่ะแค่นี้เองแล้วก็กบเขาเข้าไป กบเข้าไป ไม่ยากเลย